ค่ะ
ก็ขอเจริญพรโยม
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
วันนี้ตอนแรกนึกว่ามันเป็นวันเสาร์ พอดูปฏิทินอ้าววันศุกร์ <laughs> ไปแล้วใจไปแล้วไปนึกถึงโน่นไปนึกถึงโยมโฟหนูว่าอ๋อวันนี้ถ้าเป็นวันเสาร์เดี๋ยวให้โยมโฟขึ้นมาความคิดออกหน้า อ๋อเมื่อคืนหลวงพ่อก็เปิด
ย้อนหลังใช่ไหมคะ
แต่ช่วง ใช่ย้อนหลัง แต่ก็มีคนเข้ามาเยอะอยู่นะเห็นตั้ง 15หรือ10ประมาณนี้มั้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็มีทั้งคนที่ได้ฟังรอบแรกแล้วก็คนใหม่ที่เข้ามาฟังใหม่ แสดงว่าก็มีผู้ติดตามสนใจอยู่วันไหนที่ไม่มีใครติดตามหลวงพ่อก็เพ่นเหมือนกันแหละ <laughs> เป็นไปได้ไหมเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคนสนใจเลยเป็นไปได้ไหมโยมว่า
ก็เป็นไปได้ค่ะมีบางห้องเนี่ยที่เขาเปิดแล้วก็สมมุติว่ามีวันหนึ่งค่ะอย่างคุณสติเนี่ยเขาไปเปิด เขาจะคุยเรื่องเกี่ยวกับ กาแล็กซี่อย่างเงี้ยนะคะก็มีคนเข้าไปแค่คนเดียวหรือบางทีไม่มีคนเลยเขาก็จะอ่านเกี่ยวกับหนังสือค่ะเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีคนก็พูดคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอ้ดีดีดีมากเลย <chuckles> ค่ะ
มันอาจจะเป็นบางจังหวะหรือเปล่าก็ไม่แน่เนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้อย่างหลวงพ่อบางทีก็เข้าไปไม่ได้เข้าหรอกแต่ว่าดูด้านนอกว่าห้องนี้มีคนเยอะไหม แต่ถ้าดูนะห้องที่คนเยอะๆเนี่ยมันก็ไปในห้องที่ไม่ใช่ธรรมะเนาะ
ค่ะ
ก็จะชอบเรื่องพวกนั้นมากกว่าธรรมะ
ค่ะแต่ว่าห้องธรรมะใน Clubhouse เนี่ยต้องบอกว่า มีเยอะมากค่ะเยอะมากๆเลย ประมาณถ้า ต้องบอกว่าเกือบหลายสิบเป็นร้อยก็มีค่ะ
แล้วโอ้โห
นะคะ ค่ะ ค่ะ
งั้นหลากหลายมากอะเนาะหลากหลายทั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าได้โยมอย่างโยมอะโยมโอเคโยมเพราะเป็นโยมเป็นฆราวาสเนาะ โยมได้สอดส่องเที่ยวห้องโน้นห้องนี้พอได้แต่พระนี่มันดูแล้วมันมั่วไม่ได้ต้องอยู่ห้องตรงนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะห้องไทยค่ะ คือต่างชาติก็มีค่ะ ค่ะ
เป็นธรรมะของศาสนาไหนศาสนาอื่นใช่ไหม
ก็ ศาสนาอื่นก็มีค่ะแล้วก็รวมถึงชาวต่างชาติที่อย่างเช่นอย่างชาวญี่ปุ่นเขาก็ญี่ปุ่นแต่ว่าธรรมะก็มีค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ ห้องอย่างห้อง อย่างชาวต่างชาติ นะคะที่คุยภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีห้องที่เป็นธรรมะก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะ อย่างมีท่านไม่แน่ใจท่านชยพลมั้งคะท่านจะจัดกับอีกท่านหนึ่งค่ะก็เป็นชาวต่างชาติเป็นพระชาวต่างชาติ ก็มาจัดด้วยเช่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอาท่านพูดภาษาอังกฤษได้ดีอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็จะมีหลากหลายค่ะก็ดีค่ะเป็นการเขาเรียกคะแลกเปลี่ยนนะคะ
อืมใช่ใช่มันจะได้เห็นโลก กว้างกว้างขวางเนาะเพราะว่าถ้าเราอยู่คนเดียวมันคับแคบมันเป็นอะไรนะกบในกะลาอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่จริงเนาะในชีวิตนี้ถ้าพูดถึงเนาะบางคนเนี่ยเขาก็เก็บตัวจริงๆเนาะเหมือนกับว่าไม่รับรู้โลกภายนอกเหมือนกับว่ามัน คนประเภทอาจจะไม่ชอบความวุ่นวายแล้วก็อยู่คนเดียวแต่คนพวกนี้บางทีมันอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นี่เนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่า
แบบไม่
ก็มันแล้วแต่คนเลือกค่ะเลือกบางคนก็เลือกที่จะ ไม่เจอคนก็มีเหมือนกันจากที่เคยเจอนะคะแล้วก็กลับมันไม่เจออย่างเพื่อนหนูบางคนเนี่ยคือปฏิบัติถึงขั้นอุกฤษเนี่ยค่ะถึงเคยเล่าให้ฟังก็
อืม
หายหน้าไปเลยค่ะแบบไม่เจอไม่สุงสิงไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรทั้งสิ้นค่ะโซเชียลมีเดียก็คือตัดทิ้งก็มีเหมือนกัน
อืม อืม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 
แต่ว่าก็คืออันก็คือเลือกอันนั้นต้องแล้วแต่แต่ละบุคคลค่ะ
อืม
นะคะแต่ว่าจริงๆเราอยู่ในโลกปัจจุบันค่ะโลกเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปยังไงเราก็ยังใช้ชีวิตแต่ว่ามันก็คือต้องปรับให้มันสมดุลนะคะ
นี่เรื่องการปรับตัวเนี่ยบางที
ค่ะ
อันนี้ก็เคย ตัวเองก็ผ่านมาหมดแล้วแหละไอ้เรื่องประเภทสุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่งเนาะอย่างเช่น
ค่ะ
บางโอกาสบางช่วงเวลาเนี่ยความรู้สึกว่าแบบไม่อยากพบใครนะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆอะไรเนี่ยเนาะแล้วก็เป็นความพึงพอใจว่า
ค่ะ
เออดีเหมือนกันไม่ต้องพบใครไม่ต้องอะไรนะคล้ายๆว่ามันเป็นความพึงพอใจแล้วก็อาจจะ เป็นความสงบอย่างหนึ่งนะ ถ้า
ค่ะ
จากการสังเกตว่าพออยู่นานๆคนเดียวตอนแรกใครดูดี แต่พออยู่คนเดียวทำไปทำมามันก็เบื่อได้เบื่อได้แล้วก็อยากจะไป คลุกคลี อยากไปคลุกคลี แล้วก็พอไปคลุกคลีสักช่วงหนึ่งเอ้า มันก็อยากจะมาอยู่คนเดียวอีกแล้ว แล้วก็มันมีสมัยหนึ่งที่ตอนบวชครั้งแรกนะปี48ก็บวชในสายงานหลวงพ่อเทียนนี่แหละเขาจะมีเก็บอารมณ์ 15 วันคือ ไม่ต้องทำงานเลยเนาะบิณฑบาตก็ไม่ต้องแล้วก็สวดมนต์ก็ไม่ต้องแต่ให้กักไว้อยู่ ในกุฏิที่มีบริเวณแคบๆอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มาฝึกรู้สึกตัว กับแนวทางที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเนาะ15 วันไม่ต้องไปทำอะไรเลย เราก็อยู่แล้วก็ตอนแรกๆมันก็ดูดีอ่ะเพราะมันเหนื่อยมามากมันก็อยากพักนะว่าเหมือนกับว่าชีวิตเนี้ยเอาหาความสุขใส่ตัว ในช่วงนี้แหละดีที่สุดคืองานไม่ต้องทำมีแต่ฉันแล้วก็กลับมากุฏกลับมากุฏ
ค่ะ
พอเราอยู่ไปตอนสัก ไม่ถึงอาทิตย์เริ่มเบื่อเบื่อมากเลยเหมือนกับ โอ้อยากจะออกไปข้างนอกไปทำโน่นไปทำนี่ไปเดินจงกรมตรงโน้นไปเดินไปบิณฑบาตนะ แต่ปรากฏว่ามันทรมานมากเลยไอ้ตรงที่อยู่กับอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย แล้วก็พอครบ15 วันปั๊บโอ้ยเปลี่ยนใช่ไหมก็เปลี่ยน ไปเหมือนกับว่าไปเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งก็คือ อาจจะทำงานบ้างช่วยงานวัดบ้างแล้วก็ข้อวัดต่างๆทำครบถ้วน ใหม่ๆก็ดูดีสดชื่นเนาะ แต่พอไปสักพักหนึ่ง
ค่ะ
มันอยากจะเก็บตัวอีกแล้ว
ค่ะ
หลวงพ่อก็เลยเรียนรู้กับสิ่งพวกนี้ว่าเนี่ยที่เขาพูดถึงว่าอะไรก็ไม่เที่ยงเนาะอะไรที่มันเรียกว่ามันเป็นทุกขังคือมันทนสภาพเดิมไม่ได้เนี่ย ก็มาเรียนรู้มันว่า ใช่เลยอ่ะเนี่ยความจริงอ่ะมันจะทนอยู่แบบอย่างใดอย่างหนึ่งให้นานเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะมันเป็นทุกข์
ค่ะ
หลวงพ่อก็เริ่มเห็นสัจจะความจริงข้อนี้ก็ตรงนี้แหละเห็นมากเลย เวลามันเบื่อเบื่อจริงนะแบบโยมแบบเบื่อแบบเซ็งสุดๆเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าบางทีมันถึงขั้นขนาดว่า โอ้ชีวิตนี้ไม่รู้จะทำอะไรนอนหลับดีกว่าหลบหลบเสียคือไม่ต้องรับรู้อ่ะมันถึงขั้นนั้นเลยนะบางที
ค่ะ
<laughs> มันทนสภาพที่เป็นอยู่ไม่ไหวอ่ะ เราก็เลยนึกถึงชีวิตของคนบางคนเนี่ยที่เขาต้องอยู่ใน
ค่ะ
สภาพที่ต้องอยู่คนเดียวอย่างเช่นคนป่วยอ่ะ
ค่ะใช่
คนป่วยที่อยู่โรงพยาบาลนะ คนที่ไม่เคยป่วยหรือว่า ไม่เคยอยู่คนเดียวอ่ะเขานึกไม่ออกหรอกว่าถ้าอยู่คนเดียวแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยมันจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
ทีนี้แต่คนที่ผ่านชีวิตแล้วประสบการณ์มีแล้วเนี่ยพวกนี้ก็จะรู้ดี รู้ดีเลยว่า มันทรมานแค่ไหนหรือมันยังไง อย่างคนป่วยนะโยมนึกดูนะสมมติว่าไปอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
ถ้าคนที่ไม่เคยออกจากบ้านเลยไม่เคยอยู่โรงพยาบาลเลยเนี่ยครั้งแรกสุดเนี่ยก็จะทุกข์มากนะทุกข์มาก แต่ถ้าคนที่ เคยออกจากบ้านเป็นประจำเช่น อาจจะหน้าที่การงานเนาะไม่ได้อยู่บ้านไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของคนที่มีกรรมฐานนะ อยู่กับกรรมฐาน ตอนอยู่บ้านก็ อยู่กับกรรมฐานก็คืออยู่กับความรู้สึกตัว แล้วพออยู่โรงพยาบาลเขาก็อยู่กับกรรมฐานพวกนี้ ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่ามันเป็นชีวิตจิตใจไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเขาก็อยู่กับความรู้สึกตัวคือตื่นรู้อยู่แล้วก็พิจารณาข้อธรรมที่เกิดขึ้น ในกายในใจ เพราะนั้นพอเขานอนโรงพยาบาลเนี่ยเขารู้สึก อันนี้พูดถึงหลวงพ่อแล้วล่ะเพราะหลวงพ่อเคยหลังจากที่ ฝึกกรรมฐานแล้วนะชอบแล้วแล้วพอไปป่วยอยู่โรงพยาบาล7 วัน โอ้มีความสุขมากเพราะหลวงพ่อรู้สึกว่าหลวงพ่อไม่ต้องไปทำงานทำการวางหมดแล้วก็อยู่กับการรู้การหายใจรู้การกับ
ค่ะ
กระดุกกระดิกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะ แล้วก็พอมันเพลียมากก็ปิดหลับเลยปิดสวิตช์หลับแล้วพอตื่นมาก็เจริญสติต่อ โอ้ยความรู้สึก มันมีความสุขในความป่วยนะ
ค่ะ
ก็เลยที่เอาไอ้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยมาชวนคุยก็เพื่ออะไรเพราะว่า เพื่อจะบอกกับญาติโยมว่าคนไหนที่ไม่มีกรรมฐานน่ะ เวลา มันจะมีความทุกข์มากเวลาอยู่คนเดียวแต่ถ้ามีกรรมฐานเนี่ยเราอยู่กับตัวเองนะ แล้วก็จะพบว่ามันจะมีความสุขมากกว่าที่จะไปวุ่นวายกับคนด้วยซ้ำ
ค่ะ
แล้วก็อย่างความป่วยความเจ็บเนี่ยเวลามันปรากฏขึ้นในร่างกายอ่ะ เหมือนกับว่ามันกำลังแสดงนะมันกำลังแสดงธรรมนั่นแหละ เพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นธรรมะเป็นธรรมชาติเขาแสดงนะทีนี้สตินะผู้ที่มีสติฝึกสติก็เป็นผู้ ดูอาการตามที่มันเป็นไปดูเล่นๆบางทีขำๆกับตัวเองอย่างเงี้ย ดูเล่นดูเล่นเหมือนดูหนังดูละครที่เขาว่าแหละ เพราะนั้นชีวิตยามป่วยเนี่ยมันมีความสุขได้นะถ้าเกิด
ค่ะ
วางใจถูกถ้าเกิด มันมีวิธีอ่ะ งั้นก็พวกเราเนี่ยแหละคนไหนที่ยังไม่มีกรรมฐานนะฟังไว้แล้วก็เอามาใช้แล้วก็ อยู่กับกรรมฐานตลอดเวลาเลย สลับกันคุยเดี๋ยวหลวงพ่อหมดเรื่องนี้ก่อน
<laughs> ค่ะจริงๆก็ชีวิตเรานะคะบางทีบางคนบอกว่าต้องการให้แบบเอ้ยวันนี้อารมณ์ดีทั้งวันได้ไหมมันไม่ได้นะคะหรือว่าจะให้แบบสงบทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้เพราะว่าอารมณ์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีนะคะ มันเป็นความจริงในสัจธรรมนะคะแต่ว่ามนุษย์เนี่ยไม่ค่อยจะยอมรับกัน นะคะแล้วก็บางทีเราก็ไปสร้างสิ่งหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งหนึ่งหรือว่าไปสร้างอีกแบบนึงเพื่อจะเหมือนกับไปกดอีกสิ่งหนึ่งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีความเป็น ผู้ที่หลงไปบังคับไปสร้างไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ แต่ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่การเห็นเบื้องหลังของการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มันทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่วกวนไปในอดีตบางทีก็หลงกังวลว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงในอนาคตนะคะสุดท้ายก็หลงเป็นตนเองในขณะปัจจุบันเหมือนกันนะคะ ว่าเออเนี่ยเราหยุดแล้วทำไมเธอไม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ หยุดโดยไม่ต้องมีผู้ให้บอกให้หยุดอะไรอย่างงี้จะดีกว่านะคะ แล้วให้เราหยุดของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้น เนี่ยค่ะต้องใช้สตินะคะในการที่เราจะทำทุกๆอย่าง หรือว่าการจะพูดจะเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้อยู่กับความรู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ
อ๋อสวัสดีท่านอาจารย์ครับ ครับก็เห็นท่านอาจารย์พูดเรื่องแต่ก็ที่ท่านอาจารย์พูดเรื่องว่าถ้ามีกรรมฐานน่ะ มันก็
อ๋อใช่ค่ะ
จะเป็นเหมือนว่า แต่ช่วยได้เยอะนะครับตอนนี้ผมป่วยเนี่ย ถ้าไม่ได้กรรมฐานนี่คง วิตกกังวลเยอะครับ
ค่ะ
ก็มัน
แล้วตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยที่ได้พักเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยไหมคะว่าโอ้เราได้พักผ่อนนานอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ได้พักผ่อนมีเวลาพักผ่อนเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นไหมคะ
ครับ
อา
มัน
ค่ะ
ประมาณแบบว่า บางครั้งมันก็พอใจนะครับ
ค่ะ
พี่บางครั้งมันก็ไม่พอใจในการที่มันได้พักครับ บางทีมันก็แบบว่า
<chuckles> ค่ะ
คือเหมือนว่าตอนนี้นี่แบบว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเลยครับพี่ตอนที่ผมอยู่นะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าบางทีก็ได้เป็นผู้ดูเนาะว่าบางทีว่ามันก็กังวลพี่เอ๊ะตื่นมาเราจะมีไข้ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ๆอา
เอ๊ะตอนนี้
มันเป็นปกติ <chuckles>
ใช่ครับ ออกซิเจนในเลือดมันจะนี่ไหมเดี๋ยวสักแป๊บมันก็มีความสุขพี่เราอยู่อย่างนี้ก็ดี
อา อา
อยู่ไปก็เบื่อ
<chuckles> กลับไปกลับมานะ
<chuckles> เอ๊ะทำไม
<chuckles>
ใช่ใช่พี่มันวิ่งเข้าวิ่งออกเลยครับ
อา
มันจะเอ๊ะเดี๋ยวก็อยากกินอันนั้น
ค่ะ
<coughs> เดี๋ยวก็อยากกินอันนี้
อา
แต่ว่าตอนที่ป่วยนี่มันไม่ได้กินพี่ของผมนะแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับอาจารย์คือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พอไม่ได้กินสั่งอะไรมากินมันก็ ตอนมันคิดนะมันคิดว่ามันจะอร่อยครับแต่พอกินไปแล้วก็เอ๊ะมันไม่ได้กิน รสชาติมันก็ไม่ได้รับครับ
อืม
เออแต่มันก็ยังก็เหมือน มันเหมือนเราก็เห็นว่ามันมโนว่ามันอร่อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็คิดไปเองว่ามันยังได้รสชาติแบบนี้แต่เวลามันลง
ค่ะ
มันเรารับรสแล้วเรารู้ว่าอ๋อมันไม่มีรสชาติครับ
อื
แต่ว่า
ม
เนี่ยครับ แต่ก็เหมือนพระอาจารย์ว่าไอ้ช่วงอยู่ผมอยู่11วันครับ ก็เห็นมันวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ แต่ถ้าแบบว่าคือทุกคนก็อยากจะกลับบ้านกันเนี่ยครับ แต่พอเรามีกรรมฐานนี่เหมือนพระอาจารย์ว่าอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วครับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
จะอยู่โรงพยาบาลก็ได้เพราะว่า จิตใจนี่มันก็ไม่เที่ยงครับ
ค่ะ
เราอันนี้พูดแบบความคิดเอาสมมุติมาคุยกันนะครับอาจารย์
ค่ะ
พระอาจารย์ที่อาจารย์สอนผมครับ เพราะว่าบางทีมันก็อยู่ข้างในมันก็มีความสุขดีเอ้าแป๊บๆมาตอนบ่ายเอ้ามันไม่สุขละมันอยากออก พอคิดเอามันอยากออกแป๊บๆ
<chuckles> ค่ะ
มันก็ดับไปอยู่นี่ก็ดีอย่างเงี้ยครับ สลับกันไปวิ่งเข้าวิ่งออก
ค่ะ
จนแบบว่า
<chuckles>
เนี่ยกรรมฐานที่อาจารย์พูดเนี่ยทำให้ไม่มั่นใจคือเรามั่นใจในตัวรู้เมื่อวานอาจารย์มีคำพูดหนึ่งที่ผมฟังแล้ว คือมันเราผมก็เป็นผู้เดินทางนะกำลังเป็นพระปฏิบัติกำลังเป็นคนปฏิบัติครับ ที่อาจารย์บอกว่าจงศรัทธาในตัวรู้ครับอาจารย์เป็นคำพูดที่ อย่างผมเพิ่งปฏิบัติเนี่ยต้องนำมาใช้ครับ เพราะว่าเหมือนพระอาจารย์บอกเลยว่าถ้าเมื่อเรามีกรรมฐานเนี่ยไอ้ตัวเบื่อมันจะ
ค่ะ
มาเตือนเราบ่อยนะครับ เดี๋ยวไปทำนู่นก็เบื่อไปทำนี่ก็เบื่อ แต่พอเรามีกรรมฐานเราก็จะแบบว่าอ๋อ มันเป็นของมันเองนะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราไป ในเบื่อมันก็ทำหน้าที่ของมันไปรู้ก็ นะครับเมื่อวานได้คำพูดที่อาจารย์สอนว่าให้ศรัทธาในตัวรู้นะครับ มันก็ทำให้แบบเหมือน การที่ผมมาฟังพระอาจารย์เนี่ย มันทำให้ผมมีกำลังใจนะครับในการที่เราจะมีการทำกรรมฐานครับ
ค่ะ
เหมือนมีคนคอยเตือนสติครับนี่ การที่ได้มาฟังอาจารย์ทุกวันเนี่ย ถ้าไม่งั้นมันก็จะแบบว่าหลงไปในโลกบ้างจนเอาตัวเองไปทุกข์
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าพอมีตัวรู้เนี่ยมันจะไม่หลงครับความทุกข์มันก็น้อยลงจริงๆครับอาจารย์
ค่ะ
แลกเปลี่ยนกันนะครับพี่นุ้ยครับอาจารย์ขอบคุณครับครับครับ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์เนาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านแล้วเนี่ยตรงเนี้ย มันก็สอนเรานะคือบางทีขณะปัจจุบันเนี่ยเราก็เหมือนกับว่ามันรู้เป็นขณะขณะ แต่ถ้าสมมติว่าเราประมวลรวบเขาเรียกว่าประมวลเพื่อให้เกิดปัญญาเนี่ยอย่างชีวิตเราที่ผ่านมานะถึงแม้ว่ามันจะผ่านแต่มันเป็นประสบการณ์ที่ได้รู้ได้เห็น ก็จะเห็นความจริงเขาเรียกว่าเห็นความจริงในภาพรวมว่า ทุกอย่างมันไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนนะ สิ่งที่เคยดีถูกใจมันก็เคยมี แล้วพอตอนหลังมันก็เปลี่ยนเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจมันก็มีแล้วมันก็สลับหน้าแบบเนี้ยนะสลับหน้าไปเรื่อยมันไม่คงที่ ตรงนี้แหละมันก็สอนเราให้เห็นว่านี่แหละคือสัจจะความจริง ทีนี้พอเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยภาคการปฏิบัติที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอย่าไปหวังอะไรเลยนะ อย่าไปหวังว่าอะไรก็ให้เป็นไปตามใจหวังของเราเลิกหวังไปได้เลยเพราะว่าความจริงมันสอนเรามา ก่อนหน้านี้แล้วว่าอะไรก็ไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอน เพราะนั้นเมื่อเราไม่หวังเช่นสมมติว่าขณะที่ทำสมาธิเนี่ยนะผู้ใหม่เนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่เพราะว่า ประสบการณ์หรือว่าปัญญาเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะเข้าใจสัจธรรมเนาะ ก็หวังไปตามที่ตัวเองคาดคะเนคำนวณหรือว่าคิดเอาหรืออาจจะมีคนบอกเช่น บอกว่าเมื่อทำสมาธิแล้วเนี่ยจิตจะสงบนะ จิตจะโล่งโปร่งเบาสบายนะความคิดไม่มีอะไรเงี้ย สิ่งพวกนี้บางทีเราอาจจะได้ยินได้ฟังมา พอเราเริ่มปฏิบัติก็รู้สึกว่า มันเข้าใจอย่างนี้ไปแล้วไงแล้วก็ทำสมาธิพอทำสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราหวังเอาไว้
ค่ะ
มันก็เกิดความแบบหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจนะ แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ความสงบเลย ตรงนี้เพราะว่ามันไปปักธงเอาไว้ว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อันนี้สำหรับผู้ใหม่เนาะ แต่ถ้าผู้ที่เก่ามีประสบการณ์แล้วเนี่ยเขาไม่หวังเรื่องความสงบแล้ว
ค่ะ
เอาเป็นว่ารู้ตามความเป็นจริงในปัจจุบันรู้ยังไง รู้ว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเช่นสมมติว่า จะเรียกว่าทำสมาธิอ่ะเนาะ ตอนนี้มันยังฟุ้งซ่านอยู่ ก็รู้ตรงๆไปเลยง่ายมากเลยฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้งซ่านนะ ไม่ต้องไปสู้รบไม่ต้องไปอะไรเลยนะ ให้เป็นรู้อย่างเงี้ยคือรู้ว่ามันฟุ้งซ่าน แล้วก็รู้โดยที่ไม่ต้องไปหวังว่ามันเมื่อไหร่มันฟุ้งซ่านจะหายไปเมื่อไหร่มันจะสงบ ไม่ต้องหวังอย่างนั้นเลยก็ นั่งอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกหรือว่าอาจจะนั่งยกมือ14จังหวะอะไรก็แล้วแต่ ให้อยู่ในอาการอย่างเนี้ยจิตใจเป็นอย่างไรก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ร่างกายที่กำลังทำอะไรอยู่เช่นนั่งยกมืออยู่ก็รู้ว่านั่งยกมือ14จังหวะ หรือดูลมหายใจนะก็คือดูร่างกายมันหายใจ ทำเพียงแค่นี้พอ ความจริงเนี่ยหมายถึงว่า อาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเช่นลมหายใจอันนี้ก็เป็นแค่ เป็นสิ่งที่ให้เกิด ตัวรู้ขึ้นมานะ แล้วก็ความฟุ้งซ่านนะมันก็เป็นแค่เพื่อให้เกิดตัวรู้ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเข้าใจอย่างเนี้ย มันจะง่ายในการปฏิบัติเพราะว่าที่เราฝึกเนี่ย คือฝึกละโลภโกรธหลงก็คือละความอยาก เพราะนั้นไม่ต้องอยากความสงบนะ ไม่ต้องอยากได้อยากมีอยากเป็นตามที่คนอื่นเขาได้แล้ว อันเนี้ยเราไม่ต้องคำนึงตรงนั้นแต่เรามากำลังฝึกตัวรู้อยู่ว่า ร่างกายเคลื่อนไหวรู้ไหม ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นรู้ไหม หรือว่าความสงบเกิดขึ้นรู้ไหม คือมาฝึกเรื่องตัวรู้เนี่ยเมื่อวานถึงหลวงพ่อได้บอกว่า ไอ้ตัวรู้นี่แหละที่เราต้องฝึกต้องอะไรแล้วเมื่อฝึกแล้วเนี่ยมันจะเข้าใจเองว่า ไอ้ตัวรู้นี่แหละคือตัวที่ทำให้หลุดพ้นจากอารมณ์นะ มันเพราะว่ามันแยกเป็นไงเมื่อก่อนเนี่ย มันไม่รู้จักคือพวกเราเนี่ยนะเขาเรียกว่าสติปัญญามันยังไม่รู้จักตัวรู้เลย มีแต่ตัวหลงคือไม่รู้อะไร คือไม่รู้จักตัวรู้ พอไม่รู้จักตัวรู้มันก็จะทำให้หลุดพ้นไม่ได้ เพราะว่าจริงๆไอ้ตัวที่หลุดพ้นก็คือ รู้นี่แหละเป็นตัวหลุดเป็นตัวพ้น หลวงพ่อยกตัวอย่างว่า เมื่อก่อนนะสมมติว่า ยกตัวอย่างเรื่องความฟุ้งซ่านก็ได้
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาฟุ้งซ่านเนี่ยนะ มันรู้จักอย่างเดียวก็ว่ามีแต่ฟุ้งซ่านมีแต่ฟุ้งซ่านนะแล้วก็เป็นเราด้วยเราเป็นผู้ฟุ้งซ่าน แต่ไม่เคยรู้จัก ไอ้สภาพธรรมะที่ทำหน้าที่รู้เลยไม่เคยรู้จัก ก็เลย มีตัวเราเข้าไปยึดความฟุ้งซ่านมาเป็นของตนเนาะ แต่ทีนี้เมื่อเราฝึกบ่อยๆฟุ้งซ่านเกิดขึ้นก็รู้ฟุ้งซ่านเกิดขึ้นก็รู้ พอรู้เนี่ยเมื่อมันมีการพัฒนาเนี่ยมันจะเกิดปัญญาเข้าใจขึ้นมาเลยว่าความฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นแค่สิ่งถูกรู้ แต่รู้เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของจิตจิตที่มีสตินะ พอแยกด้วยปัญญามันก็จะเริ่มมองออกแล้วว่าอ๋อ ความฟุ้งซ่านก็เป็นสิ่งหนึ่ง นะแล้วก็ไอ้ตัวรู้เนี่ย มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง พอมันพัฒนาตัวรู้มากๆเนี่ยมันเหมือนกับมันจะออกห่างออกมาว่าไอ้ความฟุ้งซ่านก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ตัวรู้เนี่ยมันถอยออกมาดูเนาะอันนี้หลวงพ่อพูดแบบเพื่อให้เห็นภาพเท่านั้นเนาะ เหมือนกับว่ามันเป็นผู้ดูมันถอยออกมาดู
ค่ะ
พอถอยออกมาดูเสร็จมันเข้าใจคือปัญญาเนี่ยจะเข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่า ความฟุ้งซ่านกับรู้เนี่ยมันเป็นคนละตัว เพราะนั้นต่อไปเมื่อฟุ้งซ่านเกิดขึ้นก็ฟุ้งซ่านไปดิแต่รู้แล้วไงรู้อยู่อย่างเงี้ย พอเรามีเหมือนกับว่าฝึกไปเนี่ยเพราะว่าอารมณ์ที่ถูกรู้มันไม่ใช่มีแต่ฟุ้งซ่านเนาะ มันมีมากมายมหาศาลเลยอารมณ์ต่างๆแล้วอารมณ์ทุกนั้นได้ผ่านการรับรู้มาหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วต่อมาก็เจริญสติคือให้มีตัวรู้มากขึ้นอีกตัวรู้เนี่ยก็จะทำหน้าที่รู้แต่ก็ไม่ติดไปไม่หลงไปเป็น มันแยกออกมาเป็นผู้ดูหมดเลย เพราะนั้นเนี่ยรู้เนี่ยจึงเห็นแจ้งเนาะเห็นแจ้งต่ออารมณ์เห็นแจ้งรู้แจ้ง จนกระทั่งไม่หลงเข้าไปเป็นเมื่อไม่หลงเข้าไปเป็นตรงนี้ทุกข์ก็จะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยมันถ้าเห็นแจ้ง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 จนกระทั่งจริงๆมันไม่มีทุกข์เลยนะถ้าเห็นแจ้งอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านว่าเนาะ มีสติมีสมาธิมีปัญญารู้แจ้งแล้วก็ไม่เข้าไปเป็นไม่เข้าไปยึด ไม่หลงไปเป็นตัวตนเนี่ยตรงนั้นมันเป็นความหลุดพ้น แล้วก็ไม่มีทุกข์เลย ที่ไม่มีทุกข์เพราะว่าไม่มีผู้ทุกข์เนาะมีแต่สิ่งถูกรู้แล้วก็มีธรรมชาติรู้ซึ่ง ทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรานะ เมื่อ เช้าหลวงพ่อก็คุยกับพระเนี่ยเนาะตอนบิณฑบาตก็คุยกันนั่นแหละ ก็ลองคุยกันเพื่อ แลกเปลี่ยนกันถามท่านว่า เหมือนกับว่าโอเคพระก็ท่านก็ปฏิบัติมานานนะเนาะและท่านก็พูดถึงเรื่องความไม่มีตัวตนนะมีแต่สังขาร หลวงพ่อก็บอกว่าให้อธิบายซิว่าก่อนที่เราปฏิบัตินะ มันเป็นยังไงถึงเข้าไปยึดเป็นตัวเป็นตน แล้วพอ ปฏิบัติถึงขั้นนี้แล้วที่เข้าใจว่าไม่มีเราไม่มีตัวไม่ตนเนี่ย มันเป็นยังไงมันมีความต่างกันยังไงนะ ทีนี้ท่านก็อธิบายตามความรู้ของท่านนั่นแหละท่านบอกว่ามันก็ เป็นปัญญาแหละปัญญาคือเข้าใจถูก เข้าใจถูกเมื่อก่อนมันไม่มีปัญญา มันไม่มีปัญญามันก็เข้าใจผิดพอเข้าใจผิดเสร็จ มันก็ไปยึดนะไปยึดขันธ์ห้านี่แหละมาเป็นเราเป็นของเราแต่พอเข้าใจถูก
ค่ะ
มันเป็นปัญญาไปแล้วเนี่ยจิตมีปัญญาก็เลยไม่หลงยึด ขันธ์ห้ามาเป็นตัวตนเนาะขันธ์ห้าก็ยังเป็นขันธ์ห้าอยู่ ทีนี้หลวงพ่อก็บอกว่า พูดหมดแล้วยัง ท่าน ก็คงเหมือนกับไม่รู้จะอธิบายยังไงเองอะเนาะ ก็เลย
ค่ะ
หลวงพ่อก็แลกเปลี่ยนให้ฟังว่า สิ่งที่เห็นมาเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้จักตัวรู้หมายถึงเราที่เป็น ในขั้นนู้นนะ เราไม่รู้จักตัวรู้แต่เรารู้จัก เขาเรียกว่า รู้จักแต่สิ่งถูกรู้อย่างเดียว แต่ก็ไม่ได้เข้าใจหรอกว่ามันเป็นสิ่งถูกรู้มันเข้าใจว่าเป็นเราไปหมดเลยนะเช่นความเจ็บอย่างเนี้ย ไม่ได้เข้าใจเลยว่าความเจ็บเป็นสิ่งถูกรู้ แล้วก็ไม่เคยมีความรู้เลยว่ามันมีผู้รู้มีตัวรู้ที่มารู้ความเจ็บ ก็เลย ความเจ็บเป็นเราเสียเลยเนี่ย หรืออาการอื่นๆมันก็เป็นเราหมดเลยความเจ็บความทุกข์ต่างๆมันเป็นเราหมดเลยเพราะแยกรู้ไม่เป็นและก็ยังไม่รู้จัก ผู้รู้ แต่ต่อมาเมื่อเจริญสติมากๆมากๆมากๆมันเริ่มมีสตินะพอเริ่มมีสติก็เริ่มรู้จักว่า อารมณ์หรืออาการต่างๆมันก็เป็นสิ่งถูกรู้ แล้วก็สติที่เป็นที่รู้ได้เนี่ยมันเป็นผู้รู้ พอเจริญมากๆเข้าเนี่ยมันเหมือนกับว่าอะไรเกิดขึ้นมันก็เริ่มรู้ทันมากขึ้นรู้ทันมากขึ้น จึงมีปัญญาแยกเป็นว่า
ค่ะ
สิ่งถูกรู้ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง สติที่เป็นผู้รู้เนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งมันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน มันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ทีนี้ยิ่งฝึกมากมันก็ยิ่งชัดเลยว่ามันเป็นคนละสิ่ง แล้วก็ไอ้ตัวสติหรือตัวรู้เนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่ติดเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันแยกได้อะมันแยกคือมันชัดด้วยปัญญาเนาะ แยกได้แล้วก็
ค่ะ
เมื่อเห็นต่อไปฝึกมากๆเข้าเนี่ยมันก็แจ่มแจ้งเลยว่า ไอ้สิ่งถูกรู้มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละ แต่ไอ้รู้เนี่ยที่เป็นสตินี่เนาะ มันก็รู้ของมันอย่างนั้นแหละ เพราะนั้นก็จริงๆมันก็มีแค่สองสิ่งเนี่ยสิ่งถูกรู้กับผู้รู้อย่างเงี้ยแล้วก็เห็นการพลาก การพลากก็คือ มันไม่เข้าไปเป็นมันไม่ติดกัน ตรงนี้แหละจึงเป็นความต่าง ตอนที่ยังไม่ภาวนาตอนที่ยังไม่ฝึกสตินะ มันไม่เห็นการ คือมันไม่เห็นว่ามีสิ่งถูกรู้กับผู้รู้มันไม่รู้จัก แต่พอเมื่อปฏิบัติมากเข้ามันจึงเห็นแจ่มแจ้งชัดเลยว่า อ๋อมันมีสิ่งถูกรู้แล้วก็ผู้รู้แล้วก็สิ่งถูกรู้ก็ มันก็เกิดดับได้มันก็เป็นเช่นนั้นของมันอย่างนั้นส่วนผู้รู้ มันก็รู้ของมันอย่างนั้นอย่างนั้นเนาะแล้วก็จะเห็นความเข้าคือมันจะเข้าใจเลยว่าความเป็นตัวเรามันก็ไม่มีสิเพราะมันมีข้อแค่นี้เอง ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ก็คือ ตรงนี้คือจุดที่ทำให้เห็นชัดว่า อ๋อความเป็นเราหายไปก็เพราะ มันรู้จัก ผู้รู้ มันรู้จักผู้รู้ หลวงพ่อก็เลยมองถึงว่าคนทั่วไปเนาะถ้ายังไม่รู้จักผู้รู้เนี่ย ก็ยากที่จะถอนความเป็นตัวตนได้ เพราะ มันยัง คือมันเป็นอะไรจะเรียกอะไรอ่ะ คือถ้าแยกไม่ได้อะเนาะมันก็ยังเป็นสิ่งนั้นนั่นแหละคือเราจะเป็นสิ่งนั้นเองแต่ถ้าแยกได้เนี่ยมันจะรู้เลยว่า มันไม่มีเราในสิ่งไหนอ่ะมันเป็นอย่างนั้นไป หลวงพ่อก็เลยมานึกถึงนะว่าเนี่ยที่จะคุยกับโยมที่จะบอกกับโยมเนี่ยคือต้องฝึกให้ฝึกสตินี่แหละ
ค่ะ
เพื่อให้มันเป็นตัวรู้ที่เด่นชัดนะและมันสามารถรู้ทุกสรรพสิ่งที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ยรู้ไว้หมดเลย เมื่อรู้แล้วก็ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันก็ปล่อยของมันเองคือมันถอนออกมาเองคือมันรู้ว่า มันหลุดออกมาจากสิ่งถูกรู้แล้วนะ เพราะมันเป็นคนละสิ่งกันพอมันหลุดเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่ามันเป็นความหลุดเป็นความพ้น เมื่อหลุดเมื่อพ้นเนี่ยมันก็ต้องมันเข้าใจได้อีกนะว่าอ๋อนี่หลุดพ้นแล้วเพราะมันเป็นคนละสิ่งกัน
ค่ะ
แล้วก็พอหลุดพ้นเสร็จแล้วเนี่ย มันเข้าใจไปแล้วมันจะกลับไปไม่หลุดไม่ได้สิเพราะมันหลุดแล้วมันพ้นแล้วก็เป็นอย่างนี้ ก็เลยหลวงพ่อบอก
ค่ะ
นะพวกเรานะเจริญสติให้มาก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  มันจะได้แยกแล้วก็จะเข้าใจว่าหลุดพ้นเข้าใจเพียงสักนิดหน่อยก็ดีนะว่านี่หลุดพ้นคือแบบนี้นะ แล้วต่อไปมันก็จะพัฒนาเองอ่ะเพราะว่าอะไร
ค่ะ อืม
พอมันรู้อะไรแล้วมันก็ไม่เข้าไปเป็นเนาะมันไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปติดไง เพราะมันคนละคนกันแล้วอ่ะนี่ถ้าพูดเป็นคนคนละตัวกันแล้ว ก็เลยแจ่มแจ้งไป อันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนกันเพราะบางคนเขา
ค่ะ
อาจจะเข้าใจของเขาแบบนั้นนะแต่นี้หนทางการปฏิบัติคือเพราะว่าเราเน้นเรื่อง หลวงพ่อเนี่ยเน้นฝึกสติมากเลยรู้ตัวรู้ตัวก็เลยเข้าใจในแบบนี้แหละ